สวัสดีค่ะ วันนี้แฟนจะมาพรีวิวเกมระหว่างคู่ลิเวอร์พูลเจอกับบอร์นมัธนะคะ เป็นนัดเปิดสนามฤดูกาลปี สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ของพรีเมียร์ลีกปีนี้ แล้วก็เป็นนัดแรกที่เราแข่งในบ้านตัวเองณสนามแอนฟิลด์นั่นเองอืมก็คือจะมาคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงของฝั่งลิเวอร์ว่า ครั้งนี้อาร์เนอร์จะจัดยังไง <laughs> หลังจากที่เราพ่ายแพ้จุดโทษ กับทางคริสตัลพาเลซไปในอาทิตย์ที่แล้วนะคะ อาทิตย์นี้เราก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ในลีกว่านัดแรกเราสามารถเก็บสามแต้มได้ไหม สามแต้มนี้ก็จะเป็นจ่าฝูงเลยนะ เพราะว่าแข่งก่อนชาววงชาวบ้านเขาอีก โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มเริ่มคาดการณ์กันเลย ก็คือสนามแอนฟิลด์นะคะ โดยมีกรรมการเจ้าเก่าเจ้าเดิม ไม่ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกับเราหรือเปล่า อันนี้อันนี้แซวเล่นแซวเล่นกรรมการนะคะ ก็เป็นอันโทนี เทเลอร์อ่าชื่อเสียงเรียงนาม โอเค โอเคข้ามผ่านไป ก็ทางฝั่งลิเวอร์นะคะ คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงนะคะ ในเกมนี้อาจจะไม่มีอ่ากราฟกับเฟแบ็กนะคะ เนื่องจากติดโทษแบนที่เจอคริสตัลพาเลซในก่อนนัดปิดฤดูกาลนะคะ ก็คือโดนโดนใบแดงเนาะ เออ อันนี้พอเข้าใจได้ <laughs> น้องก็อาจจะไม่ไม่ใช่อาจสิ ไม่ได้ลงในเกมนี้เลย ซึ่งคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงนะคะ แฟร์คิดว่า อาร์เนอร์ก็น่ายังจะต้องจัดในระบบเดิมก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมือประตูก็เป็นใครไปไม่ได้น่าจะเป็นพ่อหมี หรือคาดการณ์ว่าอาจจะเอา มือประตูคนใหม่ลงหรือเปล่า อันนี้แฟร์ไม่ไม่แน่ใจว่าจะเอาจอจี้ลงหรือเปล่านะคะ แต่คาดการณ์ของแฟร์คิดว่าน่าจะต้องเป็นพ่อหมีเหมือนเดิม ซึ่งทางหลังเราก็น่าจะเป็นทางฝั่ง ฝั่งซ้ายนะคะ ก็น่าจะ ก็น่าจะยังต้องเป็นฟิมปง เพราะว่าแบดลี่เจ็บ อืม ทางฝั่งขวาก็ต้องเป็นเคอร์เคสอยู่แล้ว แล้วก็ทางฝั่งเซนเตอร์แบ็กนะคะ ก็ยังคงต้องใช้โกนาเต้กับฟานไดก็มีข่าวเข้ามาว่ามีนักเตะของอ่า ทางฝั่งอ่าแฟร์แฟร์ยังไม่ได้ตาม แต่ว่าน้องน้องน่าจะย้ายเข้ามาละเซ็นแล้วเรียบร้อย อืม แล้วก็เราก็ต้องรอเกฮีด้วย <laughs> โอเค มาพูดกันต่อกลางนะคะ กราฟไม่ได้ลงเนาะ รอบนี้อ่ะแฟร์คิดว่าน่าจะใช้เป็นโซโบเล่นคู่กับแม็กนะคะ แล้วก็เวียตอืม ในส่วนกลาง แล้วก็หน้าก็จะเป็นโมซาร่า แล้วก็กักโป แล้วก็ กองหน้าใหม่ของเรา เกกิอิเตฮะ เอกิติเก เออ โอเค น่าจะประมาณนี้นะคะ ยังไม่รู้ว่า จะปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า แต่แฟร์คาดการณ์น่าจะประมาณนี้ ทางฝั่งบอร์นมัธนะคะ ก็จะมี อ่าขอดูชื่อนักเตะหน่อย เพราะว่าไม่ <laughs> ไม่ค่อยคุ้น แต่คาดการณ์ว่าน่าจะมาในระบบเดียวกัน ถ้ายังแบบ ใช้ระบบเดิมที่ที่ตอนฤดูกาลก่อนนะคะ ที่เขาใช้กันเนาะ ก็ยังเป็น สี่ สอง สาม สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมือประตูนะคะ น่าจะเป็นมือประตูใหม่ที่ย้ายมาจากเชลซีหรือเปล่าแฟนจำไม่ได้ของบอร์นมัธก็จะมีดีเปโดวิชแล้วก็ทางหลังก็จะเป็นทางอ่ะขอดูชื่อหน่อยดิ ทูเฟิลเมื่อโอ้อ่านชื่อยากมากเนซซี่แล้วก็ฮิลแล้วก็สมิธนะคะ กลางก็ยังเป็นอดัมแล้วก็สกอต แล้วก็เซเมนโย บูธ อ่า อันนี้อ่านชื่อยากมาก ทาวเนีย หน้านะคะ แล้วก็หน้าเป้านะคะ ก็จะเป็นเอวานิสัน ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะ ก็คือไม่ค่อยดูนักเตะของบอร์นมัธเลย รู้แค่ว่าเราได้เคอร์เคสมา นั่นแหละ จบ จบเลย โอเคค่ะ แล้วก็ ห้า นัดหลังล่าสุดนะคะ ยังคงเป็นลิเวอร์พูลที่สามารถเก็บชัยชนะได้ ห้า นัดรวดเลย เปอร์เซ็นต์การที่ว่าอัตราการชนะแฟร์ก็ยังเอียงไปทางลิเวอร์พูลนะคะ เนื่องจากบอร์นมัธก็เสียตัวผู้เล่นเยอะในการ ตลาดซื้อขายในรอบนี้ก็คือนักเตะปล่อยออกค่อนข้างเยอะอาจจะยังไม่เข้ากับระบบทีมเท่าไหร่ ดังนั้นก็คิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะผ่านไปได้ไม่ยาก แล้วก็เล่นในบ้านของตัวเองด้วย น่าจะไม่ใช่เรื่องยากในการเก็บสามแต้ม แต่ยังไงเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง อย่าลืมนะตีสอง วันเตะตีสองแฟนน่าจะนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาดูนะคะ อืมคาดการณ์ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวยังไงหลังเกมเราค่อยมาดูกันอีกทีเนาะว่า เป็นยังไงระบบเซตนี้เป็นยังไง ดีขึ้นกว่าตอนที่เจอคริสตัลพาเลซหรือเปล่า ดังนั้นเราค่อยมารอลุ้นกันจากหลังเกมที่เจอบอร์นมัธนะคะ คือแบบว่าเสียงอาจจะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเสียงอะไรเข้าหรือเปล่า เพราะรอบนี้ stream ที่บ้านนะคะ มันก็จะแบบว่า เสียงลำโพง <laughs> นี่ <laughs> เจ้าตัวยังตกใจเลย โอเคค่ะนั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย